ตลาดนัดพระเครื่องอำเภอปราสาทนะครับ วันนี้วันนัดวันศุกร์ครับลนเริ่มมาแล้วนี่ ชาวบ้านมาเลยวันนี้ โอ้โหนี่เอาอะไรมานะครับ ชาวบ้านชาวบ้าน ปลาบ้านๆมาเทเลยนะครับ นี่ เอาดูกัน นะพระบ้านๆอืม นี่ เช้าเช้าเลยมาแต่เช้ากันทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้
นี่ไม่ต้องไปเรียงนะ
อืม
อย่าเพิ่งเรียงครับ
เข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึงนะฮะแอบแอบอยู่ห่างๆก่อนนะ โอ้นี่นะครับ พระบ้านๆพระบ้านๆ โอ้ นี่ ลองมาวางเลยนะครับ ที่นี่ตลาดพระเครื่องนะฮะอำเภอปราสาท
นี่อะไร